ฮ้อนๆเต็มที่อุ้ย
หึ
อิหยังก็เป็นแนวนี่
อิหยังแม่
เขาคือเหีย
โอ้ยเข่าพี่น้อง
สวัสดีค่ะ พี่น้องสู้ขู่สู้คน มาอีกแล้วมื้อนี้ซ่องฮ่องป่ง Channel
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนนะครับเนาะวันนี้ยายหลอนเปิดรายการพี่น้องได้แนวแซ่บๆมาสู่พี่น้องได้กินเด้อพี่น้องเด้อนะครับ กับบรรยากาศโอ้ดีแม่เนาะบรรยากาศอยู่ริมสระพี่น้องมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศใหม่ได้หยังใหม่แม่เฮา
โอ้ย อ่อมพวงไข่
แกงอ่อมพวงไข่ใส่ผักชีลาวพี่น้อง
แม่น
โอ้ยงามมาเลยเด้อ
แซ่บเป็นแซ่บ
เอาบัดนี้แซ่บๆเลยแม่เอาสดเลยแม่เฮา
มาพี่น้องกินนำกัน โอ
บ่เว้าหลาย <laughs> หิวข้าวพี่น้อง
้ย เว้าหลาย
<laughs>
หิวข้าวสั่นอะไรอย่างนี้
จังได๋นี่
สุดยอดคือใบอ่อน
โอ้สุดยอดคือใบอ่อน
คือมาสร้างแซ่บ
มีผักเลดิสกรอบๆพี่น้องแล้วก็ผักกรอบๆแซ่บของแท้
ของแท้เลย ใส่หมากอันนี้พร้อมได้นี่
เอา หมักผักใส่ตัวนั้น
แมน
มันละพี่น้องมันละ
ใส่หมากกะละ
เอาซิมกันแล้วพี่น้อง
ลำ
แซ่บๆเหมือนกันเด้อ
ข้าวเหนียวห่อนๆเด้อพี่น้อง
แซ่บของแท้เลย
นี่ข้าวเหนียวห่อนๆเต็มที่อุ้ย
หึ
อิหยังก็เป็นแนวนี่
อิหยังแม่
เขาคือเหีย
โอ้ยเข่าพี่น้องอิหยังนะ
เขาเหีย
ยายก็ได้ไหม
อุ้ย จักเฮ็ดจังไดดอกไว้ทรายเขาก็ได้
ใส่เขา เกือบบ่ได้กินได้ยาย
เกือบมันบ่ได้เอามีแนวห้องเด้เกือบมันบ่ได้กิน
ไข่ อยู่มีศาสตร์อยู่ <laughs> ยาย
ไข่อยู่มัน
มาแซ่บๆด้วยกันพี่น้องยายหลอนก็ได้
จักอีหยังเว้ย ทรายเขาก็เฮ็ดแนวนั้นมันก็เหียไข่อยู่มันบ่แม่นน้ำคันแม่นน้ำเสร็จ
<laughs> ว่าไปนะเว้ย
เลยบ่ได้กินกับเขาซ้ำพี่น้อง
อิหยังใหญ่ก็ได้ มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บเหมือนกันเด้อ
แซ่บของเดียวพี่น้อง น้ำลายเหีย
สดเลยแม่ มันนี่ถือใจหลายสดนะแม่เนาะ
อากาศก็ เย็นๆลมสิโช่ยๆ
แซ่บเลย มึงอ่ะ เขามันตกขี้ดินบ่เนาะ
ก็อยู่มันมีศาสตร์หับฟัง
ให้อยู่มีศาสตร์พี่น้อง
การหับฟัง
<laughs> ใหญ่เลย โอ้หน่วยนี้ใหญ่ดีว่ะ โอ้ย
โอ้ยใกล้ๆน้องน้ำเด้เนาะ ความสิกินคือตก น้ำก้อนคือสิแล้ววะ ทิพเขา
นั่น
เขาดุดออกจากทิพ
<laughs> นั่น แซ่บพี่น้อง บ่ได้กินด้วยล่ะเนาะ
แซ่บของแท้แล้วเว้ย
เคยมากินแต่ ไม่ได้กินอ่อมอะไรเลยว่ะพี่น้องมีแต่มาต้มยำ เนาะช่วงนึงต้มยำเนี่ย
นั่น
ใส่ผักชีบ่
น้องจังมาแต่ใส่มากัด ว่ามันหล่องามเพราะว่าหล่อเขายังว่ามันตกตาราง
เขามาติดอันแม่ข้าวเหนียวว่ะ
เขาตกตารางพี่น้องเราเป็นบ่ได้กิน
ไหน แบบนี้เนาะหัวยังไง
ห้วยไข่เนาะห้วยไข่เด่น บ่แม่นพ่วงไข่เด่นห้วยไข่
มัน เป็นพ่วงไข่เป็นร่างไข่บ่
เป็นห้วยไข่เป็น
เป็นละ หน่อยหน่อย
ห้วยไข่ มันบ่แม่นพ่วงไข่เป็นห้วย
มีผู้ถามพี่น้องมีผู้ถามไอ้ ถามบักเลลิดแลดิดพี่น้อง ว่าถามหลายคนกันนะเด้อเดี๋ยว มีโอกาสผู้ใดอยากได้เดี๋ยวผมสิหามาให้พี่น้องนะครับเดี๋ยวสั่งซื้อได้เดี๋ยวสิหาแลดิดมาให้พี่น้องนะเพื่อพี่น้องอยากนำเด้อนะครับ เดี๋ยวจะบอกอีกที่นึงพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งก่อน <laughs> ไปตลาดกับพี่น้องเบิ่งก่อนว่ามันสิมีหลายบ่ <laughs> แลดิดแซ่บพี่น้องเอามากินมันเป็นยาสรรพคุณยามียาผมได้ไหมนะ
เป็นยาสรรพคุณแก้โรคความดันเบาหวาน
แก้โรคความดันแก้หยังหลาย รสชาติพี่น้องถามว่ามันเป็นจังไดเขาว่ามันก็ คือหัวไชเท้านะก็บ่หวานปานใดพี่น้อง อ๋อมีมะระผมตัวนี้ <laughs> อย่า พี่น้องมะระ
แซ่บคัก
ผมเปิดเด้อ
หลายเนาะ
จานมันไง
กินเบิดนี่สิบ่ท้องแตกบ่ น่ะห้วยไข่ ใส่ใหญ่มัน
อีหยังเขาเอิ้นหยัง ห้วย
ห้วยไข่
ห้วยไข่พี่น้องยันกันว่า บรรยากาศดีไม่เอา
มันบ่แม่นพวงไข่มันเป็นห้วยไข่
ที่แรก
หา
หลงคำบอกว่าน้องงัวว่าซั่น
พวงไข่
<laughs> บ่แม่น
ว่าสิว่าออมน้องงัวมันเริ่มข้าวมันบ่ได้กินเถิงละ ห่วย มันเหี้ยแต่เว้ย
แซ่บ เหนียวอยู่บ่แม่มันเหนียวบ่
นะ
บ่เหนียวเนาะ
บ่ บ่เหนียว
แซ่บ <laughs> แซ่บของแท้เลยพี่น้อง
แซ่บของแท้อีหลี ยำ
นี่ไรแม่ใคร
ยำมันคือกันกับ
เนี่ย
มันแกงมัน
เนี่ย
ยำมะละว่าขมอะไรอยู่
<laughs>
นี่มันจะเป็นพวงไข่ นี่มันเป็นหอยจันแลนพวงไข่
อืม
จะเป็นพวงไข่
เสียบเลย เนาะ โอ้ย
ข้างในค่ะจนอยู่บ่ล้มปาก
นี่เลยพี่น้อง เนี่ยเสียบเลยเนาะ
อืม
มันหลับปะเนี่ย
เนี่ยดิมันเป็นยาเนาะ
มันจะดีเป็นยาเลยพี่น้องเนาะ ยาลดความดันยังพวกหลายอย่างเนาะสมคุณ
แม่นอยู่
มีน้องถามหลายครับ เมื่อที่กินแรดิชได้แรดิชคือมันเป็นยา ซอยพวก จำบ่ได้ว่ามันอีหยังเนี่ยมันมีหลายชื่ออยู่
บำรุงร่างกาย
อืม
แก้ความดัน
อืม
เบาหวาน
อืม
ไขมัน
อืมแม่นครับแม่น
บำรุงกำลังมังชา
แซ่บเลย
อืม สิเบิดบ่น้อบาดคืออิ่มเลย ต้องหันกระชวนสิบ่ยมปากซะมันย่อยใหญ่ไก่ เอาครึ่งนึงก่อนนะ
<laughs> ได้ อืม เกือบบ่ได้กินข้าวเลย
เกือบแม่มันไก่จะฟังหวย
<laughs> ฮ้อนจะได้เป็นพญาพี่น้องเลือดลมก่อน <laughs>
มันสิบ่มฟัง
หลายเด้ถ้วยบางใหญ่เนาะ
อืม เอามาพริก ทำจ้ำมาพริกไว้หอม
โอ้ แซ่บไปเลยพี่น้อง
ก็
ดูก่อน โอ้ เอาคุณใหญ่มาเนี่ย <laughs> ตัวที่หลายพี่น้องของใหญ่
ไปอย่างมากเขาเลย ยกไปยกมาเขาไปเนี่ย
เหลือ3หน่วย เอาให้เบิดได้จ้ะ
พวงไข่บ่คือพวงตับเนาะ พวงไข่บ่คือพวงตับบ่
แซ่บเนาะ
มันกินไม่บ่สิเบิดเนาะหลายก็ด้วย หมดถ้วยบักใหญ่นึงเว้ย
ทำมันถ่ายผมกิน
โอ้ยแล้วคำบอกของอื่นร่วมไปหา เยี่ยม
เอาไข่เบิดมา
เต็มปากเลย
กินยังไงก็แซ่บพี่น้องเอ้ยอันนี้สดเนี่ย
นั่น
มันหมดแม่ให้มันเหลือ
ยังเต็มปากเต็มคอ
น่ะตัวแซ่บนะ
อิ่มเนี่ยพี่น้อง
แซ่บพี่น้อง อ่ะยังไงก็ขอบคุณพี่น้องนะครับเด้อขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับเนาะ ช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามารับชมนะครับเนาะจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Subscribe ให้แน่เพื่อเป็นกำลังใจฮ่องป่งเฮ็ดคลิปดีๆนะครับมื้อนี้ก็เป็นเมนู มันบ้านพี่น้องแกงอ่อมพวงไข่ไก่นะครับ แซ่บของแท้นะครับเด้อใส่ผักชีลาวเนาะสูตรบ้านๆเฮา
แม่นหอม
อ่ะมีหยังฝากพี่น้องมาแม่เอ้าปิดรายการเลยเจ้า <laughs> ใช่เลย
อ่ะ สำหรับพี่น้องมื้อนี้เนาะ จะได้กระไดอากาศที่ดีๆเย็นๆให้ อย่าลืม ติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ จังไดกะให้ อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนละ ให้วิตจากโรคโควิดแต่นี้ต่อไปให้ มีความสุขความเจริญทุกสุผู้สุคนเนาะ อ่ะเท่านี้ละพี่น้อง
ไปสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ